ถ้าคุณกำลังเจอ เบาะรถยนต์เปื้อนคราบขนาดนี้ เบาะผ้าที่คนก็ไม่กล้านั่งอ่ะ มีคราบเหงื่อและคราบสกปรกสะสมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้าที่มีคนนั่งประจำ หรือเบาะคู่หลังที่นานๆจะมีคนนั่งที เรามาลองสิ่งนี้กันเถอะ มันคืออะไรเราไปดูกัน กระป๋องสีเหลืองสองอันนี้นะเหรอ ก็คือโฟมทำความสะอาดเบาะผ้ารถยนต์แบบโฟมซักแห้ง ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทหนึ่งแถมหนึ่งนะซื้อมาจากต็อกต็อกไปลุยกันเลย เพียงแค่ฉีดบนเบาะผ้าที่เปื้อน ใช้หัวแปรงที่ให้มากับกระป๋องขัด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 แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำหรือผ้าแห้งเช็ดออก แค่นี้เอง ว้าว อันนี้ผลของการขัดไปหนึ่งชั่วโมงนะ รอยก็หายไปแหละ เออเว้ยเฮ้ยก็พอได้นี่ อันนี้คู่หน้านะคะ ที่เห็นเป็นรอยด่างๆ ก็จางหายลงนะสิ นี่ที่นั่งคนขับ